นี้นะครับจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับจัดไปทั้งหมดสี่รายการนะครับคันนี้นะครับมีสปาทำความสะอาดช่วงล่างนะครับแล้วก็มีสปาทำความสะอาดภายในสปาห้องเครื่องด้วยนะครับแล้วก็มีขัดสีชักเอาเวทลุกด้วยนะครับผมอันนี้คือ Ford Everest นะครับเอามาทำทั้งหมดสี่รายการเหมือนที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นนะครับคันนี้ก็มาเริ่มจากงานสปาช่วงล่างก่อนนะครับสปาช่วงล่างคือเอาคราบสกปรกออกให้หมดเลยนะครับไม่ได้เหมือนกับการล้างอัดฉีดธรรมดานะครับเพราะว่าที่ เอ็มดี Clinic ของเรานะครับเราทำแต่งานพรีเมียมนะครับงานหยาบเราไม่ทำนะครับดูครับแม้กระทั่งคราบสนิมแดงตามท่อตามหัวน็อตตามเกียร์ตามชิ้นส่วนอลูมิเนียมพวกนี้นะครับเราเอาออกให้ขาวแบบนี้เลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าคันนี้นะครับไม่ได้พ่นน้ำยากันสนิมนะครับแค่สปาช่วงล่างอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆคิดดูนะครับกว่าจะเสร็จนะครับใช้เวลาหลายชั่วโมงมากนะครับแต่ละคันนะครับที่มาคือสภาพช่วงล่างก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับคันนี้นะครับถือว่าเบามากช่วงล่างแบบนี้นะครับดูครับตามปั๊มเบรกพวกนี้คือเราสปาออกให้หมดเลยนะครับอันนี้คือหลังจากที่สปาช่วงล่างเสร็จแล้วจะแบบนี้เลยครับดูครับสิ่งสกปรกไม่หลงเหลืออยู่เลยนะครับคันนี้ถ้าได้พ่นน้ำยากันสนิมด้วยนะครับผมบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนนะครับพี่เจ้าของรถบอกว่าเดี๋ยวค่อยเอาเข้ามาพ่นนะครับแล้วก็หลังจากที่สปาช่วงล่างเสร็จแล้วนะครับเราก็เอารถลงจากลิฟต์นะครับเพื่อจะมารื้อภายในออกมาทำความสะอาดนะครับงานสปาภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นพรมพื้นแบบนี้หรือว่าจะเป็นพรมหลังคานะครับเราถอดมาซักหมดเลยนะครับรวมถึงเบาะอะไรด้วยนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนภายในรถหมดทุกชิ้นนะครับตามโซ่โลโก้แบบนี้นะครับก็อยู่ในงานสปาภายในนะครับเราเก็บรายละเอียดให้หมดทุกจุดนะครับแม้กระทั่งพื้นรถแบบนี้เราก็ทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับหลังจากที่ซักเสร็จหมดเลยนะครับก็นำชิ้นส่วนภายในหมดทุกชิ้นนะครับกลับมาใส่ให้เหมือนเดิมนะครับที่ เอ็ม ดี Clinic ของเราสามารถถอดประกอบรถได้หมดทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นหรือว่ารถยุโรปนะครับถอดใส่ได้หมดเลยนะครับหลังจากนั้นก็พารถมาสปาทำความสะอาดห้องเครื่องต่อนะครับและก็ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ถึงขั้นตอนในการล้างสีรถนะครับล้างสีนี่ก็อยู่ในงานสปาภายในนะครับล้างสีก็ล้างให้แบบ detailing นะครับไม่ว่าจะเป็นตามซอกมือเปิดประตูหรือว่าจะเป็นซอกโลโก้พวกนี้นะครับเราเก็บรายละเอียดให้หมดทุกจุดนะครับหลังจากที่เราล้างสีรถนะครับประกอบภายในอะไรเสร็จหมดแล้วก็มาเก็บให้อีกรอบนะครับภายในตามช่องแอร์ตามซอกพวกนี้นะครับคือ detail เอาคราบฝุ่นคราบสกปรกที่อยู่ภายในรถนะครับออกให้หมดทุกจุดแน่นอนนะครับเพื่อนๆดูนะครับกว่าจะเสร็จแต่ละคันนะครับใช้เวลานานมากนะครับเหมือนคันนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมดสามคืนกับสี่วันเลยนะครับนี่หลังจากนั้นก็เก็บงานให้นะครับแล้วก็มาถึงขั้นตอนการขัดชักเอาเวทลุกด้วยนะครับขัดเพื่อให้สีรถมันเงาขึ้นกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคันนี้พอเสร็จแล้วจะ เป็นยังไงนะครับจากรถอายุหลายๆปีนะครับพอทำเสร็จแล้วจะดูดีขึ้นแค่ไหนนะครับและนี่ก็คือหลังจากที่เราทำทั้งหมดสี่รายการเสร็จแล้วจะได้งานแบบนี้นะครับเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านดูคลิปนี้นะครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้นะครับดูครับตามเบาะตามพรมพื้นผมหลังคานะครับเววับเกลี้ยงกริบกันเลยนะครับนี่จะได้งานเนียบๆสวยๆกลับบ้านนะครับฟื้นฟูสภาพรถจากรถก่อๆโทรมๆมีสิ่งสกปรกอยู่แล้วครับให้กลับมาดูใหม่ขึ้นดูดีขึ้นได้แบบนี้ที่ เอ็มดีClinic ครับผม